ครับ จากล่าสุดนะฮะที่ผมได้อ่านข่าวประกาศนะฮะกรณี แพ้วัคซีนนะครับจ่ายสูงสุด สี่แสน บาทนะครับสรุปให้ฟังง่ายๆนะว่า สี่แสน บาทได้เต็มๆถ้าเสียชีวิตหรือทุพพลภาพนะครับก็จะมีกรณี สามกรณีนะครับสามกรณี คือ สองแสนสี่หมื่น นะครับเมื่อ สูญเสียอวัยวะนะฮะหรือพิการนะครับส่วนเป็นแบบบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยต่อเนื่องนะครับ ก็จะได้แสนเดียวนะครับ เป็น ประกาศนะฮะเพื่อคุ้มครอง ผู้บริโภคนั่นเองนะครับ สำหรับ โครงการของรัฐบาลนะอันนี้ของรัฐบาลนะครับไม่ใช่เอกชนนะครับต้องเข้าเงื่อนไขก็คือว่า ฉีดของรัฐบาลนะครับหรือกิจกรรมต่างๆของรัฐบาลนั่นเองนะครับ ไปฟังในข่าวเต็มดูนะครับซึ่งผมอ่านตามนั้นรายละเอียดตามนั้นเลยนะฮะและส่วนของเอกชนนั้นนะก่อนจะเป็นข่าวตัวนี้เนี่ยเอกชนมาก่อนจริงครับซึ่ง ตามนี้ฮะเดี๋ยวผม ไปให้ดูฮะคือ ก่อนหน้านี้หนึ่งสัปดาห์มาแล้วนะที่แม่ผมทักมานะครับว่า อ่า ว่าอะไรล่ะ แม่ผมทักมานะฮะที่ ว่าเออมีประกันนะฮะประกัน ลงทะเบียนให้หน่อยนะฮะผมก็ลงทะเบียนให้นะครับแล้วผมก็ไปเช็คข่าวดูว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่านะฮะทำไมเขาให้ทำฟรีล่ะเพราะทุกทีจะมีแบบประกันโควิดเนี่ยของเอกชนต่างๆเนี่ย จากบริษัทประกันชีวิตต่างๆเนี่ยจะต้องเสียนะฮะเสียค่าบริการเสียค่าลงทะเบียนด้วยนะฮะลงทะเบียน โควิดเนาะ เอ่อโควิด ลงทะเบียนนะครับ ยอยักษ์มายังไงเนี่ย อ่ะ ลงทะเบียนโควิดนะครับ ผมไปเช็คดูผมก็กลัวกลัวว่ามันจะเป็นข่าวลวงในไลน์ที่เขาส่งแชร์กันไงผมก็ไปเช็คดูเออมีจริงครับซึ่งหลายๆค่าย จะเป็นแบบเสียค่าบริการเสียเงินนะฮะในการทำประกันนะครับแล้วผมก็เจออยู่เอ่ออยู่ อยู่ลิงก์หนึ่งนะครับซึ่งถูกต้องและตรงตรงด้วยนะของ ของ อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยว ครับผมหาด้วยคำนี้เลยฮะลงทะเบียนประกันโควิดนะครับฟรีนะครับ ฟรีนะครับไม่ต้องมีคำว่าวิริยะก็ได้นะก็จะเจอคำ นะ เมื่อผมสืบดูแล้วก็แสดงว่าโอเคไม่ใช่เป็นข่าวลวงนะครับผมก็เลยเข้าไปลงทะเบียนให้ให้แม่นะฮะ เพราะเกรงว่ามันจะเป็นการหลอกกันหรือเปล่าการหลอกเอารหัสบัตรประชาชนหรือเปล่านะฮะ เพราะส่วนใหญ่แล้วการประกันเนี่ยจะไม่ฟรีนะครับเพราะที่ผ่านมาผมเจอนะฮะหลาย ของหลายลิงก์หลายค่ายนะก็จะเป็นการฉีดช่วยชาตินะครับ ซึ่งฟรีสิบสามล้านสิทธิ์นะครับแล้วก็ เหมือนจะเป็นสมาคมประกันวินาศภัยนะฮะแล้วก็ร่วมกับ ประกันภัยหลายๆค่ายนะครับลองดูตามนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้สัปดาห์ก่อนที่ผมลงทะเบียนให้ให้แม่นะครับเพราะว่า แม่ประกันไว้ก่อนว่า ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ย ก็จะได้มีประกันไว้นะครับผมก็จึงไปเจอของไทยรัฐครับที่ผมเข้านะครับแล้วผมก็เลยไปอ่านดูว่าโอ้จริงนะนะครับจำนวนสองล้านสิทธิ์นะครับสำหรับวิริยะประกันภัยนะครับแล้วผมก็ไปอ่านดู ว่าจริงหรือไม่นะครับก็ให้จริงครับแล้วก็ คนที่ต้องการใช้นะเพียบเลยหมายถึงคนที่มาขอใช้บริการนะเพียบเลยแล้วก็จึงมีการขยายเวลาให้อีกขยายขยายจำนวนโควต้าให้อีกนะครับ แล้วก็ผมก็แตะเข้าไปที่ลิงก์ด้วยก็ซึ่งเป็นลิงก์เดียวกันกับที่ไลน์ได้ส่งมาให้ ให้ไปลงทะเบียนนะครับซึ่งถูกต้องนะฮะ ถูกต้องตรงกันอันเดียวกันไม่หลอกลวงนะฮะไม่หลอกเอาชื่อเอาบัตรประชาชนเอาวันเกิดอะไรอย่างนี้นะ ขยายเป็นเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมก็ได้ไปลงทะเบียนให้ให้แม่แล้วนะครับ ก็สิบเก้าล้านฟรีหรืออะไรฟรีกี่ท่านเนี่ยก็ จำไม่ได้เหมือนกันนะครับซึ่ง ที่ผมไปรับสิทธิ์ของ วิริยะนะฮะวิริยะเป็นลิงก์นะฮะเป็นลิงก์ให้ไป ให้ไปรับไปลงทะเบียนนะครับ ในเนื้อหาในนั้นก็บอกว่า ขยายขยายสิทธิ์ให้นะฮะขยายจำนวนเพิ่มให้นะครับก็ไปลงทะเบียนกัน ซึ่งเว็บไซต์นั้นเดี๋ยวผมผมขอเวลาแป๊บหนึ่ง ผมจำไม่ได้ โอเคครับผมเจอแล้วครับเจอลิงก์แล้วครับซึ่งเป็นลิงก์ที่อยู่ในข่าวทุกทีผมเข้าของไทยรัฐนะฮะที่เจอนะฮะแล้วตอนนี้ลิงก์ข่าวไทยรัฐหายไปนะครับ แต่เหมือนจะเป็น เนื้อหาเดียวกันนะครับเนื้อหาเดียวกัน ก็คือขยายเวลาเพิ่มนั่นเองนะครับ นี่ฮะสิบสามล้านสิทธิ์โคม่า คุ้มครองหนึ่งแสนอะไรประมาณนี้นะครับสิบสามล้านสิทธิ์หรือเปล่าหรืออะไรหรือมีโควต้าเพิ่มนะครับแล้วผมก็เลยลองเข้าไปดูว่าเอ้ยจริงไหมนะครับเนี่ยฟรีประกัน แพ้วัคซีนนะครับ ซึ่งตั้งแต่วันที่ยี่สิบแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบพฤษภาคมแล้วนะครับ ก็สัปดาห์สัปดาห์ที่แล้วนี่เองไม่ไม่กี่วันมานี้เองนะฮะ ประมาณนั้น เรียกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาก็แล้วกันนะครับ อายุและเงื่อนไขก็ตามนั้นนะฮะ เหมือนกับจะบอกว่าสรุปได้ว่าทุกคนเลยนะ ทุกคนเลยนะ แล้วก็ผมก็มาที่ลิงก์ครับ เป็นลิงก์ที่ที่เดียวกันนะฮะสรุปได้ว่า นี่ฮะได้กี่แจกฟรีเนี่ยอันนี้ก็ เอ่อสองล้านสิทธิ์นะฮะ นี่ก็สองล้านสิทธิ์สำหรับ วิริยะประกันภัยนะครับ สองล้านสิทธิ์ แต่ว่า ผมได้เข้าไปที่ของบมจนะฮะ ทิพยะนะฮะเป็นแบบทิพยะนะฮะจำนวนสองล้านสิทธิ์เปิดให้ลงทะเบียนวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาปัจจุบันยังเหลือสิทธิ์ เพียง สองแสน กว่านั่นเองแล้วผมก็เข้าไปนะครับนะผมแนะนำด้วยว่าใครอยากจะไปลงทะเบียนนะครับก็ลองไปลงทะเบียนดูนะฮะ ก็ตอนนี้ตอนก่อนมันยังยังไม่ถึงสองล้านนะตอนนี้สองล้านกว่าแล้วนะครับ ผมก็อธิบายเลยก็แล้วกันยังไงก็ลองเข้าไปลงทะเบียนเพิ่มเติมดูก็ได้นะฮะแต่คงไม่จำเป็นแล้วละครับอันนี้ของเอกชนซึ่งรัฐบาลคุ้มครองอยู่แล้วนะฮะ เพราะเราไปฉีดก็จะได้ลงทะเบียนนะฮะ ลงทะเบียนของรัฐบาลรัฐบาลมีข้อมูลอยู่แล้วก็ได้ประกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าการที่จะได้ทั้งสอง เอ่อไม่น่าจะได้นะเพราะโดยมาตรฐานตามกฎหมายก็คือถ้าจะรับสิทธิ์ประกันนะฮะ จะรับได้น่าจะรับได้ที่เดียวหรือเปล่า เออในกรณี อาจจะมีข้ออ้างนะฮะยกเว้นประกันเรื่องอื่นนะส่วนประกันในกรณีเนี้ยเนี่ยก็ใส่อีเมลก็ชาวบ้านก็อาจจะติดปัญหาเรื่องอีเมลหน่อยนะครับ อีเมลมีหรือเปล่านะครับ มีหรือเปล่าอันนี้ถามลูกหลานดูว่าอีเมลเราอะไรนะให้ผมแนะนำหน่อยไหมมันจะติดแค่ตรงนี้นะ เบอร์มือถือใส่เบอร์โทรศัพท์เราได้เลยครับนะมีลูกหลานให้ช่วยดูหน่อยก็ได้ครับว่าอีเมลอยู่ในมือถือเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ในมือถือนั่นแหละนะใส่เลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับ ชื่อนายนางให้เรียบร้อยมีตัวเลือกให้เลือกนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อและนามสกุลให้เรียบร้อยวันที่ให้เรียบร้อยนะครับปีพศนะครับ ปีพศนะครับแล้วก็ ใส่บ้านหมู่อะไรเลขที่ให้เรียบร้อยตรงไหนอย่างของผมเป็นหมู่บ้านไม่มีไม่มีหมู่บ้านไม่มีอาคารก็ไม่ใส่เว้นไปจังหวัดจังหวัดอะไรให้เรียบร้อยนะครับมีให้เลือกครับจังหวัดแล้วก็อำเภอเดี๋ยวมันจะอัตโนมัติเองนะครับอย่างผมบอกว่าเชียงรายอย่างเงี้ยนะ เชียงรายปุ๊บมันจะขึ้นมาให้เลือกเองครับว่าจะเป็นมันจะเช็คถูกก่อนว่าเชียงรายนะเห็นไหม แล้วเราก็จะเลือกได้ว่า ตำบลอำเภอไหนนะเห็นไหมมันจะมีช้อยให้เลือกนะครับมีฐานข้อมูลอยู่ ก็ตำบลอะไรก็จะมีให้เลือกนะครับแต่ว่าต้องใส่อำเภอก่อนอำเภอเสร็จปุ๊บถึงจะมีตำบลให้เลือกครับ ดังนั้นจุดสำคัญก็คือเลขบัตรประชาชนให้ถูกต้องด้วยนะครับหลังบัตรไม่ใช้นะครับแล้วก็อีเมลนี่แหละที่จำเป็นต้องใส่ครับ จำเป็นต้องใส่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ชอบเช็คก็ตามนะไปดูวิธีดูว่าอีเมลเราอะไรเอาง่ายๆเลยนะในมือถือของท่านนะครับต้องในมือถือของท่าน มือถือใครมือถือมันนะครับเราจะเจออีเมลนะถ้าไม่มีก็ไปสมัครเอานะครับผมก็จะใช้วิธีนี้ครับลองไปดูที่ Play Store นะฮะ Play Store คือตัวโหลดแอปนะครับตัวตัวโหลดแอปนี่แหละที่เราจะมาดูกันว่ามีลงทะเบียนเราได้ ลงทะเบียนหรือยังหรือล็อกอินเข้ามาที่ Play Store หรือยังอย่างตัวนี้เป็นรูปตัว J ใช่ไหม นั่นแหละเห็นไหมฮะเห็นอีเมลไหมครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับอีเมลครับก็กรอกลงไปครับนะฮะนี่คือตัวอย่างนะครับ โอเคครับสำหรับการ สรุปเนื้อหาและวิธีการลงทะเบียนของเอกชนนะ อันนี้เป็นตัวอย่างแบบพิริยะประกันภัยนะลงในนี้นะครับสองล้านสิทธิ์ตอนนี้ก็เกินมาแล้วเนี่ยเนี่ย เออยังไงก็น่าจะลงทะเบียนได้อยู่มั้งลองลงดูนะถ้าใครอยากลงเพราะตอนผมลงนี้ยังลงได้อยู่ปกตินะครับ เอาเป็นว่า น่าจะคลายข้อสงสัยได้พอประมาณแล้วใครมีคำถามก็คอมเมนต์มานะครับ
อ้อ ลิงก์นี้อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ